ผมยังยืนบนหลักเชิงสังเคราะห์ที่ว่ามันอยู่ยากแล้ว เพราะมันเข้าสู่โหมดวิกฤตศรัทธาเพราะเกมนี้มันเป็นตัวแปรตามเกมอะไรเรื่องไอ้ไวรัสโคโรนามันแค่ตัวแปรตาม แต่ตัวแปรต้นมันคือวิกฤตศรัทธา จะทำซ้ายทำขวาทำหน้าสำหรับผมบอกว่าถูกแล้วอันนี้ดีแต่คนทั่วไปมันบอกไม่ดี เวลาคนแบบโอ้ยคนบอกว่าอยากไปมีอำนาจอยากไปมีตำแหน่งสำหรับผมคนมีตำแหน่งมีอำนาจคือทุกข์นะ มันคือทุกข์ยิ่งมีอำนาจยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งทุกข์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะก็มีหุ้นส่วนโหวตมาเป็นอันดับสองเลย นะครับประเด็นที่มีการโหวตมาก็คงจะ หนีไม่พ้น นะครับประเด็นร้อนๆเนี่ยที่ประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนกันตอนนี้ นะครับ เรื่องของโป๊ะแตกล่ะ หลักฐานมัด นะครับ หน้ากากก็เริ่มพ่นพิษมีการสั่งย้ายข้าราชการบางคนทันทีฮะกระทันหันนะระดับอธิบดี เนื่องจากมีการพบว่ามีการส่งหน้ากาก ออกไปจริงฮะก็เป็นร้อยตันเลยนะนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะออกมาโบยว่าไม่เกี่ยวข้องกับคนละชนิดแล้วก็มีการมีการไปร้องเรียนมีการกล่าวหาว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ย นะครับ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากและการส่งออกหน้ากากด้วย นะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหุ้นส่วนจะได้เข้าใจตรงกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับหลังจากที่ มีการเปิดโปง นะครับ แหม่มโพธิ์ดำเปิดโปงขึ้นมาปุ๊บ สิ่งที่ตามมานะครับก็มีการแพร่คลิปต่างๆมีการชี้มีการระบุ นะครับว่าใคร เกี่ยวข้องกับการกักตุน หน้ากาก พอเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากก็มีการจับกุมคนที่ชื่อว่าบอยนะซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของพรรคการเมือง นะ อะไรพลาดอนภาพนะเป็นคนใกล้ชิดกับ รัฐมนตรีอะไรเนี่ยนะครับต่อมาพรรคพลาดอนภาพก็ปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวจะดำเนินคดีกับคนอ้าง นะครับ บอกเป็นคนดูแลตลาด ที่ชลบุรีเจ้าของบริษัท ที่ให้ดูแลตลาดที่ชลบุรีก็สั่งปลดคนบอยทันที ปรากฏว่าเขาเป็นกกตลชลบุรีด้วย ก็ปรากฏว่าตำรวจกกตลชลบุรีก็สั่งปลดเขาทันทีนะ แล้วก็เขารู้จักกับ ผู้ติดตามของธรรมนัสอยู่พรรคพลังประชารัฐ ปรากฏว่าธรรมนัสก็สั่งปลด นะ ผู้ติดตามทันทีว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ผู้ติดตามก็ไปเอาผิด นะครับกับคนชื่อบอยเขาไปถ่ายรูปกับดารา นะฮะ แล้วก็มีนักแสดงด้วยนะดารานักแสดง ทั้งดารานักแสดง ก็ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องของหน้ากาก ไปแจ้งความกันสนั่นหวั่นไหว และต่อมาเนี่ยก็มีการไปตรวจไปค้นเอากองปราบไปค้น ก็บอกไม่พบของกลาง นะครับ นั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่ง ต่อมาก็มีการเปิดเผยเปิดโปงว่า ไอ้หน้ากากสอง สองร้อยล้านชิ้นเนี่ยที่ส่งออกไปต่างประเทศมันมีจริงหรือเปล่า นะครับ ปรากฏว่า นะครับ กรมศุลกากรโดยโฆษกกรมศุลกากรก็บอกบอกว่ามีจริงมีการส่งออกจริง เป็น หลายร้อยตันส่งออกไป นะครับต่อมาอธิบดีกรมการค้าภายในก็มาฟ้อง นะฮะ อธิบดีกรมศุลกากร นะบอกว่าให้ข้อมูลเป็นเท็จหมิ่นประมาท ก็เลยเป็นประเด็นขัดแย้งกันระหว่างข้าราชการกับข้าราชการ ซึ่งผมได้เคยสังเคราะห์ไว้แล้วว่ามันเป็นเรื่องของกรณีการตัดตอน แล้วก็สาเหตุคือลุงตู่คุมเกมไม่อยู่ นะครับ แล้วก็มีการล่าสุดนะอัจฉริยะก็นำไปจับคนขายหน้ากากเกินราคาและมีการแฉว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ย เข้าไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องกักตุนหน้ากาก นะ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ประธานศูนย์ควบคุมโรคเนี่ย ก็มีคำสั่ง ย้าย อธิบดีกรมการค้าภายในไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นี่คือปรากฏการณ์นั้น เขาย้ายทำไมก็ย้ายอย่างเรื่องเหล่านี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันคืออะไรมันคือการตัดตอนและพลเอกประยุทธ์พยายามกลับมาคุมเกมให้ได้เพราะตอนนี้มันซัดกันเอง มันซัดกันเองและผมเรียนแล้วนะว่าการส่งออกเรื่องของหน้ากากเนี่ย มันมีเหตุที่สำคัญ ก็คือว่าการจะส่งออกหน้ากากมันไม่สามารถทำได้กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง มันต้องทำสองกระทรวงร่วมมือกันคือสาธารณสุข นะครับกับกระทรวงพาณิชย์ต้องร่วมมือกัน นะครับจึงจะมีมติ ให้ออกไปได้ออกไปก็ต้องไปผ่านศุลกากรศุลกากรจะเป็นคนตรวจสอบ ทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่าสินหน้ากากที่ส่งออกไปเนี่ย เป็นหน้ากากคนละชนิดที่ใช้กับประเทศไทยแต่ปรากฏว่าพอ มันเรื่องเริ่มต้นมันเป็นข่าวว่า หน้ากากอนามัย ที่โผล่ไปเนี่ยอยู่ในประเทศจีนเนี่ยกลับกลายเป็นหน้ากากที่ใช้ในประเทศไทย นั่นคือที่มาของตัวแปรต้นเลยที่หลายยาวมาถึงเรื่องทั้งหมด นะครับ ในเชิงการปกครองแล้วลุงตู่คุมเกมได้หรือยัง วันนี้เริ่มแล้วเริ่มอะไรเริ่มคุมเกมได้แล้วเริ่มคุมเกมได้จากอะไรเขาเริ่มใช้คำสั่ง จัดระเบียบย้าย นะครับมาตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อให้ดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เพราะตอนนี้มันเหมือนเรือที่มันสายไปสายมานี่ผมเรียนลุงป้อมก็เอาไม่อยู่ลุงตู่ก็สายเขาก็เลยย้ายไป นะครับเพื่อที่จะ ทบทวนตัดกระบวนท่านะฮะเพื่อที่จะให้เรือมันหยุดสาย นะครับแล้วก็มาเป็นมาประชุม ประธานในการศูนย์ควบคุมโรคเอง นะเริ่มมามาตรการต่างๆเริ่มให้มันง่ายขึ้นชัดขึ้นแต่ก็ยังคงทำให้ประชาชนตื่นวิตื่นตระหนกวิตก ก็เริ่มมีการ กักตุนอาหารกัน นะครับในเกมนี้ หลักของมันคือการตัดตอน กลยุทธ์ของมันคือการตัดตอนเพื่อไม่ให้สาวไปถึงบุคคลอื่น พอจะเริ่มไปถึงไหนเนี่ยจะเริ่มไปถึงใครแต่ละฝ่ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมแจ้งจับกันไปแจ้งจับกันมาแจ้งจับกันมาแจ้งจับกันไป ใครถูกผิดเขาก็ไม่สู้กันเองนะผมไม่ได้บอกว่าใครถูกผิด นะครับแต่มันเป็นกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายที่คาดหวังว่าจะสามารถคุมเกมได้ก็ที่ผมพูดมาเกือบสิบรายที่แจ้งกันไปแจ้งกันมาแจ้งกันมาแจ้งกันไป นะครับ ภาครัฐกับภาครัฐแจ้งจับกันเองเนี่ย นะฮะ คุณจุรินทร์ก็บอกว่าคุมไม่ได้ผมสั่งอะไรไม่ได้ อ้าวไปไปมาๆมันเริ่มลาม พอไปถามคุณจุรินทร์ว่าตกลง ที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ย เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตุนกักตุนหน้ากากคุณจุรินทร์ว่าไงคุณจุรินทร์ก็บอกว่าถ้าเกี่ยวข้องกับใครต้องดำเนินเดินคดีให้หมดต้องดำเนินการให้หมด เห็นมันเริ่ม <coughs> เห็นอะไรชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นตามเวลาของมัน นะครับ แต่ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นของเรื่องนี้มันคืออะไร ตัวแปรต้นของมันไม่ใช่เพราะ การกักตุนหน้ากากนะ ตัวแปรต้นของมันเกิดจากวิกฤตศรัทธา วิกฤตศรัทธาที่มันเกิดขึ้น หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงแม้โหวตพลเอกประยุทธ์จะชนะแต่ประชาชนจะไม่ศรัทธา เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม เรื่องหน้ากากพอไม่พอขาดไม่ขาดผมบอกวิธีแล้ว นะครับก็ทำให้มันพอดิ มันขาดมันไม่พอก็ทำให้มันพอทำให้มันพอ เครื่องทำไม่ได้ก็ให้คนทำมาตอนนี้เขาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านให้แม่บ้านกระทรวงมหาดไทยให้พัฒนาสังคม ระดมแม่บ้านอสม จัดกิจกรรมทำหน้ากาก แจกฟรี <laughs> ซึ่งผมเรียนไว้ไม่เกินสองสัปดาห์หน้ากากพอและปัญหาต่างๆมีซาลง นะครับก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเขาทำอยู่นะ นั่นก็เป็นฝีมือที่เขาทำอยู่แหละ แต่เรื่องนี้พอผ่านหน้ากากแล้วโควิด สิบเก้า บางคนถามว่าทำไมต้องไปบอกเขาด้วยว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ <laughs> อะไรที่มันกระทบต่อตัวรัฐบาลผมก็ปล่อยเขาทำไป แต่ถ้าอะไรที่มันกระทบกับประชาชนกระทบต่อพวกเราผมก็จะบอกวิธี ต้องมาให้มันถึงจุดจุดหนึ่งนะดูว่าผมไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> ประมาณนั้นจะเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยเว้ยนะอันนั้นผมถึงบอก นะครับและผมบอกในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองว่าเป็นเกมนะอันนี้เกมมันเป็นอย่างนี้ทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้วางอย่างนี้ถ้าปล่อยแบบนี้มันจะส่ายแบบนี้ประชาชนจะขาดความเชื่อมั่นแบบนี้วิกฤตศรัทธาจะเป็นอย่างนี้กระบวนการทางความคิดต้องวาง vision ยังไง mission ยังไงนะครับผมก็พยายามวาง ให้พวกเราได้เห็นร่วมกันต้องขอบคุณหุ้นส่วนนะ หุ้นส่วนนี่เป็นกำลังใจให้ผมมากเลยตอนนี้เราตั้งตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา เมื่อก่อนกลุ่มไลน์เนี่ย เราส่งทางไลน์แอดโหไลน์แอดเก็บตังค์เยอะนะเก็บตังค่าส่งเนี่ยแปดสตางค์ต่อข้อความหนึ่งคนแปดสตางค์หนึ่งคนแปดสตางค์เนี่ยนะไม่ไหวก็เลยมาตั้งเป็นกลุ่มที่แชทกันได้ ได้ประมาณ ห้าพัน คน ปรากฏว่าหุ้นส่วนก็ร่วมกันสนับสนุนสถานีทุกสิบห้าวันก็ช่วยกันหนึ่งแล้ว สองก็เป็นกำลังใจ สาม หุ้นส่วนเริ่ม มีความคิดแตกออกไปแล้ว เริ่มมีหลัก เริ่มจับหลักทางความคิดเริ่มการเขียนงานวิเคราะห์ออกมาเองเนี่ย ผมได้สอนลูกศิษย์ไปประมาณแปดคน ลูกศิษย์แปดคนของผมเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์โดยส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจใหญ่ๆนั่นเลยนะ เขาก็เก่งกันมากนะผมต้องยอมรับว่ายิ่งคนเป็นหมอเนี่ยโอ้โหเขาคือคนเป็นหมอนี่สุดยอดคนแหละนะผมไม่มีปัญญาเป็นหมอเลย เขาก็จะจับ หลักเหล่านี้และไปสามารถไปวิเคราะห์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเชิงการบริหารได้ดี ทำให้วันนี้ มันมีคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกับผมนะซึ่งผมอาจจะเป็นตัวแปรต้นนะเป็นไวรัสหลักนะก็เลยมีความคิดที่เหมือนๆกันไปเยอะเลย แตกไปเยอะเรามีกลุ่มที่คุยกันใครยังไม่ได้เข้าใครที่เป็นหุ้นส่วนนะร่วมสนับสนุนสถานีมาไปเข้าได้นะแอด vihoknews ไปเข้าที่นั่นทุกๆสิบห้าวันเราก็จะมีบอกว่ารายงานเราจะมีกลุ่มที่ไหนท่านจะเดินถูกส่งมาทางกลุ่ม กลุ่มและกลุ่มก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มแรกเนี่ยรับแต่ข่าวอย่างเดียวคุณไม่ต้องมาโพสอะไรทีมงานจะโพสต์ข่าวที่คัดกรองมา ว่าเป็นข่าวจริงไม่ปลอมมาโพสต์ให้ จะมีข่าวการเคลื่อนไหวตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงทีมงานก็ สี่ห้า คนจะผัดกันโพสต์ทำงานตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าก็ทำ เช้ามืดก็ทำมีคิวมีเวรทำงานกันอยู่ แล้วก็มี อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มสนทนาคุณสนทนาให้เต็มที่ มีข่าวอะไรก็โพสต์ลงไปในกลุ่มสนทนานะครับและก็ทีมงานก็จะไปคัดกรอง คัดกรองที่สนทนานะเอออันไหนเป็นเรื่องดีก็จะส่งกลับมากลุ่มเมนกลุ่มเมน ไม่งั้นมันยุ่ง นะก็แยกเป็นสองส่วน ตอนนี้ต้องยอมรับนะ <coughs> ผมเห็นชุดความคิดของ หุ้นส่วนเนี่ยเริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์งานได้ดีนะครับเพราะเข้าใจคือคนเราเมื่อเข้าใจงานสังเคราะห์ได้แล้วงานวิเคราะห์มันหมู นะครับซึ่งเวลาเรียนเนี่ยเรียนก็ต้องเรียนปริญญาตรีก็เรียนพื้นฐานวิเคราะห์ผิดๆถูกๆเรียนปริญญาโทงานวิเคราะห์เลยนะครับมีทฤษฎีมาวางเลยเป็นอาชีพเป็นเป็นงานวิเคราะห์โดยตรงแต่งานปริญญาเอกเนี่ยเป็นงานสังเคราะห์งานสังเคราะห์คือคุณต้องสร้างหลักคิดใหม่ๆนะครับตอนนี้ ถ้าผมให้เทียบก็ ทั้งลูกศิษย์ที่มาเรียนกับผมนะครับทั้งหุ้นส่วนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้อยู่ในงานวิเคราะห์หลายคนก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการสังเคราะห์ได้แล้ว นะครับ สิ่งที่รัฐบาล ทำอยู่ตอนนี้ ที่ลุงตู่ย้ายคน ที่โบยกันไปว่าหน้ากากใช้ไม่ใช้ในประเทศไทยตอนนี้เขากำลังคุมเกม จังเกลือมันสายเขากำลังคุมเกม แต่อย่างไรก็ตาม ผมยังยืนบนหลักเชิงสังเคราะห์ที่ว่ามันอยู่ยากแล้ว เพราะมันเข้าสู่โหมดวิกฤตศรัทธาเพราะเกมนี้มันเป็นตัวแปรตามเกมอะไรเรื่องไอ้ไวรัสโคโรนามันแค่ตัวแปรตาม แต่ตัวแปรต้นมันคือวิกฤตศรัทธา จะทำซ้ายทำขวาทำหน้าสำหรับผมบอกว่าถูกแล้วอันนี้ดีแต่คนทั่วไปมันบอกไม่ดี เวลาคนแบบโอ้ยคนบอกว่าอยากไปมีอำนาจอยากไปมีตำแหน่งสำหรับผมคนมีตำแหน่งมีอำนาจคือทุกข์นะ มันคือทุกข์ยิ่งมีอำนาจยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งทุกข์ เพราะต้องรับภาระของคนเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบล้านคนเนี่ยทุกข์นะ ขนาดผมยังโอ้โหเมื่อคืนก็นอนไม่หลับมันหลับตอนเจ็ดโมงเช้าเกือบทุกวันเนี่ย หลับเจ็ดโมงเช้าหลับสี่ห้าชั่วโมงเพราะต้องมาคิดว่าโอ้ตกลงมันจะไปยังไงวะเนี่ย นะฮะ ก็พยายามหาทางออกให้ อันไหนช่วยได้ก็ช่วย นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่รู้เพราะว่าหนึ่งเรียนด้านนี้ สองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ นะครับแล้วก็สามก็ทำงานด้านนี้มานานนะตั้งแต่ผมอายุสามสิบสองนะตอนนี้ผมห้าสิบกว่ายี่สิบกว่าปี ก็เลยพอมีความรู้ เรื่องยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองก็วางหลักแต่ละฝ่ายออกมาได้แบ่งแต่ละฝ่ายก็จะมีหลักอะไรแบ่งมีแต่ละหลักอะไรออกมาได้นะครับ ตอนนี้เรื่องการย้ายคนถามว่าพลเอกประยุทธ์ทำถูกหรือยังถูกแล้ว กำลังเริ่มจัดระเบียบ <coughs> เริ่มกำชับอำนาจนะครับเพื่อให้เรือมันอยู่ในลำนะแต่หลักของมันมันยังคงเข้าสู่โหมดวิกฤตศรัทธาอยู่นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihoknews ครับ